นักเรียนครับเกมชื่อเกมว่าอะไรครับ
เกมเขาวงกต
เขาวงกตเนาะก็จะเป็น เหมือนแผนที่นะครับคราวนี้เดี๋ยวแบ่งทีมก่อน A กับ B ทีม A กับทีม B นะครับ
เอ๊ะ ไม่
ทีม A กับทีม B สองคนนี้ทีม A หนูคนทีม B สู้ไหมคนเดียว สู้สิ
อยู่คนเดียว
สู้นะ สองนี้ทีม A สองนี้ทีม B ทีม A สีเหลือง ทีม B สีส้ม นะครับ วิธีการเล่น ทีม B จะเริ่มจากจุดนี้ นะครับแล้วก็ มาถึงตรงนี้ให้ได้ ทีม A เริ่มจากจุดนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ให้ได้ วิธีการบอกคือ บอกบน ซ้ายซ้ายก็คือซ้ายมือของนักเรียนเลย ขวาล่าง นะครับให้บอกสลับกัน นะครับใครถึงก่อนชนะ เริ่มจากทีม A
ตื่นเต้น
บนซ้ายขวาล่างเอาอะไรลูก
ทางนี้
เอาอะไรครับ
เอาขวาค่ะ
ขวาไปไหนลูก ต้องขึ้นสิ เอาอะไร
เอาซ้าย
ตอนนี้หนูอยู่ตรงนี้อยู่ลูก ซ้ายหนูไปไม่ได้ครับติด
ขึ้นค่ะ
ขึ้นเอามาตรงนี้นะ ต่อไปทีม B
ลงค่ะ
ลงถึงนี่หรือลงถึงนี่
ลงถึงตรงนั้น
อันนี้เหรอครับ อันนี้
ใช่
ต่อไปทีม A ทีม A ครับ เอาปรึกษาก็ได้คุยกันได้ ไปทางไหนดีซ้ายขวา
ไปอยู่คนเดียวแล้วตัดสินใจคนเดียว
ดูให้ยาวๆจนถึงนี่นะว่า อันไหนมันใกล้ที่สุดไปทางไหนใกล้ที่สุด
ทางนี้
ซ้ายใช่ไหม
ซ้าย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 
ต่อไป B ครับ
ลงค่ะ
ลงเนาะ A
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
จะชนอะไรแล้ว ไม่อยากให้เลี้ยวไง
B ตรงไหนดี
ขวาค่ะ
ตรงไหนครับ
ขวาค่ะ
ขวา ขวาถึงนี่หรือขวาถึงนี่ลูก
ขวาตรงอันแรกเลย
ขวาถึงนี่
ค่ะ
A ครับ
ขวา
ขวา
ไปไหน
ขวาไปไหน
ซ้าย ซ้าย
<laughs> ซ้ายหรือขวา
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
ซ้ายค่ะ โอ้ย อะไร
B ครับ
ลงค่ะ
ลง
ลงเลยเหรอ
A
ขึ้นค่ะ
ขึ้น B ทางไหนเอ่ย
ขวาค่ะ
ขวาใช่ไหมลูก ขวาถึงนี่หรือขวาถึงนี่
ขวานี่
ถึงนี่ A ครับ
ซ้ายค่ะ
ซ้าย B
ลงค่ะ
ลง
ลงเลยเหรอ
A
ลง ลง
ลง
ลง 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 ต่อไปก็ต้องซ้าย
ได้ตื่นเต้น
B ครับ
ขวาค่ะ
ขวา
ขวาค่ะ
A
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
โอ้
A
ขึ้นค่ะ
ขึ้น เอาละ ใครจะถึงก่อน
เอา
น่าจะบี เพราะบี
B
ขวาค่ะ
ขวา ขวานี่หรือขวานี่
ฮะ
ขวาตรงนี้หรือขวาตรงนี้ครับ
ขวาตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้นะ
แพ้
เสียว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 
แพ้ห้ามคาดแน่นอน
A
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ไม่ชนะเราอยู่แล้วแหละจอ เชีย
B
ลงค่ะ
ลง
โอ้ เฮดชอ
เฮดช็อตจริงๆเลย
A
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นแล้วก็ซ้าย
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
แล้วก็ซ้าย แล้วก็ซ้าย
B
ขวาค่ะ
ขวา
โอ้ยไกลแล้ว
เรียบร้อย ไม่น่ารอด
A
ซ้าย
ซ้าย ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้าย
ไม่นะแพ้จาก 95
B
ขวาค่ะ
ขวาติดลูก
<laughs> ลงลง
ลง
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 A
ลงลง
ลงค่ะ
ลง
ไหวนะ
B
ขวาค่ะ
ขวา
โอ้ย
A
ซ้าย
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
อ้าฮ่า
อุ้ย
B
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
เรียบร้อย ผู้ชนะได้เลย
A
ขึ้น
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
เรียบร้อย
เรียบร้อ
อ้าว A 1 แต้ม
ย
ไม่ได้จี๊ดเลย บอกคำเดียวไม่ได้จี๊ดเลย
ดีใจ
โอ้โห เมื่อกี้สูสีมากเลย
โอ้โหโคตรลุ้นอ่ะ
โอ้โห
ไปลุ้นไหมลุ้นไหม
แล้วเกือบแพ้แล้วอ่ะ
เกือบไปถ้ากระตุกเอ้ย
โอ้โห
ถ้ากระปุกมันไม่
แต่โชคดี
เอานะ โอ้เขียวมากเลยบอกว่าเกี้
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนบ้างนะ
ได้เลย
B
B อยู่ข้างบนแล้วก็ A อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม นั่นแหละคือสลับ
ต่อ รอบนี้เราก็แพ้ดิ
จะสู้ต่อ
รอบนี้เราแพ้แน่เลย
A
A B C D
A เริ่มจากนี่นะครับ B เริ่มจากนี่นะ อ่ะให้ B ก่อน
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
ขึ้นขึ้น
เรียบร้อยให้รู้จบแน่เลย
ตามสเต็ปตามสเต็ป
B
ลงค่ะ
ลงถึงไหนนี่หรือนี่
ใช่ค่ะ
นี่เหรอครับ นี่นะ
ตื้อตื้อ
A
ตื้อตื้อ
เอ้ย B B ดิ
บีบี
นี่เตรียมไปอย่างรวดเร็วอะ
ขวาค่ะ
ขวา
ขวาอ้าวเล่นแย่ดีกว่า
นักเรียนต้องมองทางล่วงหน้าไว้นะครับว่าไหนใกล้ที่สุดนะ ต่อไป A
ซ้าย
ขวาขวาค่ะ
ขวา
ขวา
ขวาถึงนี่ไหม
ค่ะ
B ครับ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นถึงไหนขึ้นถึงนี่หรือถึงนี่
ถึงนู่นเลยค่ะ
นี่เลยใช่ไหม
โอ้โหเล่นถึงแล้วเนี่ย
A
ขึ้นค่ะ
ลงลง
ขึ้น
เอาไงคุยกัน
ขึ้น
ลง
ลงก็ได้
ลง
ลงอยากเอาลงก็ลง
B
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ซ้าย
A
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายเอ้ยขวา
ขวาใช่ไหม
ซ้าย
ขวาถึงนี่หรือขวาถึงนี่
อีกไม่ใช่ค่ะอีกอันนึง
ถึงนี่
ค่ะ
ต่อไปก็ขึ้นเลย
ใช่แล้วต่อไปขึ้น
B ครับ
ลงค่ะ ลงลง
เรียบร้อย
ลง
A
ขึ้นค่ะ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นถึงไหน นี่เปล่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
B
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ซ้ายค่ะโอ้ยดังมาเลย
A
ขวา
ขวา
ขวานะ ขวานี่หรือขวานี่
ขวาตรงนั้นแหละ
ขวานี่
ใช่
เราน่าจะมีสิทธิ์แพ้นะ
B ครับ
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
เฮ้ย แต่ฉันต้องชนะเราอยู่แล้วแหละใบตอง
ดูทรงว่าน่าจะแพ้ ลงลง
ลงค่ะ
A ลง
สวย
ลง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 
ต่อไปก็ขวาเลย
เข้าขวา
B
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ซ้ายถูกจะชนะเราอยู่แล้ว
A
ขวา
ขวาขวา
ค่ะ
ขวา
ขวาขวาขวา
โอ
โอ้
้
ยยิ้มเติมยิ้มเติม
เฮ้ยแต่ชนะ
ลงค่ะ
B ลง
ต่อไปแล้วก็ลงบ้างต่อไปแล้วก็ลงบ้าง
ลง
A
ลงค่ะ
ลง
ตรงนั้นแหละ ความชนะจะต้องได้แก่
B
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
โอ้ ต่อไปขวา ขวาค่ะ
A ขวา
ขวา จะชนะเราอยู่แล้วแหละเราเชื่อ
เราก็รู้
B
ลงค่ะ
เออชัดเจนเลย
ชัดเลยชัดเลย
ดูทรงแล้ว
A
ไม่น่ารอด
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
โอ้แกจะชนะเราเลยใบตอง แกชนะเราอยู่เล่นเก่ง
มันได้เล่น
B
ซ้ายค่ะ เดี๋ยว ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ค่ะ โอเคชนะเราอยู่แล้วเลยเราเชื่อ
A
ขึ้นเอ้ยลงค่ะ
ขวาขวา
ขวา
ขวา
ตืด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 
B
ขึ้นค่ะ
ขึ้น
โอเคชนะเราอยู่แล้วเลยใบตองเชื่อ ลงค่ะ
A
ตืด
ลง
ลง
ชนะ
เราบอกแล้วว่าแกชนะเราอยู่แล้ว
อ้าว A ชนะ
ก็สนุกอ่ะ
2-0
เห็นไหมเราบอกแล้วว่ายังไงแกก็ชนะ
2-0
นักเรียนที่อยู่ทางบ้านถ้าเล่นเกม นี้ก็ต้องถ่าย ภาพหรือคลิปมาให้ครูต่องดูด้วยนะครับ